นี่ เพื่อนๆรู้จักไหมนี่คืออะไร เหล็กขูดชาร์ป ขูดชาร์ปหมายถึงขูดชาร์ปรถสมัยนี้ เขาใช้เจีย ใช้ขัดโอ้โหขวานอันนี้สุดยอดจริงเว้ย อืม เหน็บข้างฝานะสวย พันห้าเหรอ
ราคาคุยได้ครับ ให้ได้ผมให้เลยครับ อันนั้นผมยังไม่ได้เช็คเอาไปร้อยเดียว
อือหือ ขวานบางเจี๊ยบเลยสวยจริงๆ ขวานไม้ อืม เพื่อนบอกให้ลุงใหญ่ถ่ายแบบ เจาะเออเจาะให้ละเอียด อืม อืมของถูกเฮียเลือกเลย ยี่สิบบาท อืม อ้าวสวัสดีครับดำ
ดูอะไร
ฮะ ก็ดูไปเรื่อยเปื่อย
ดูเพื่อดีเหมือนกัน
เออ ดูฝานอันนี้พันห้าเนี่ย
ดู
อืม ประดับ
ฝัน
ประดับหน้าประตูห้องเข้าท่า
ใช่ใช่ใช่ เหมาะนะ อืม
<laughs>
เท่ดี
เอาไว้เวลาเมียโมโห
อืม
มันยกไม่ไหว
ยกไม่ไหวนะ
ตัวมันเล็ก อืม ตู้เย็น สารพัดเลยเบรกลม
ตู้เย็นนี่นะ
อืม
ขายไหมนะ
ขายดิไม่ขายยกมาหนัก
เท่าไหร่
ห้าสิบครับตู้เย็นอันนั้นชุดละสองร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบ
ครับไม่มีคอมครับเป็นตู้แช่เอาไปแช่น้ำแข็ง
อืม
อ๋ออ๋อเขาไม่มี
ตู้หงายตู้หงาย
ตู้หงาย
ตู้หงายท้อง เป็นไงดำตอนนี้อยู่ที่ไหนอะ
โรงงาน
อ๋อยังอยู่โรงงานเหรอ
ที่เก่าที่เก่า
เออเข้าท่าใกล้บ้านเรานี่เอง อืม นี่คู่แฝดโรงใหญ่เท่ไหมเนี่ย วันนี้ถ่ายช้ามาก ให้ดูกันแบบช้าๆดูแบบสวัสดีครับดูแบบช้าๆมากๆช้าๆมากๆ
ก็ต้องเดินล็อกนู้นนะนะสกูตตี้อ่ะ
อือหือ ตัวนี้ลุงใหญ่ให้
นี่หัวเท่าไหร่ครับ
ที่แผนไปเนี่ยตัวนี้
ร้อยสามสิบจ้า ดับเหมือนเดิมวันนั้นเลย เซ็งเซ็ง เซ็งเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้าไม่มีใครทำครับเลิกอีกอะต้องเก็บอีกอะ
อืมเครื่องมืออันนี้สุดยอดอันนี้ดีมาก นี่ไขได้ทุกอย่างเลย อันอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไหนจ๊ะสองร้อยห้าสิบครับ
ของจีน
คู่หนึ่งอะจ๊ะคู่หนึ่ง
นะ
เล็กกับใหญ่เนาะ
อืม สุดยอดเลย ถามราคาเป็นความรู้ครับให้บรรดาเพื่อนๆได้รู้ว่าอันไหนราคาเท่าไหร่ก็จะได้เปรียบเทียบกับที่บ้านของคุณนะครับว่าเออของที่ ปรานบุรีเนี่ยมัน ถูกมันแพงยังไง อืมลุงใหญ่อยากได้เนี่ยอยากได้ ไม่มีตังค์ซื้อ อยากได้ อืมสวัสดีครับผู้พันครับ โอ้ไม่ใช่ผู้พันสารวัตร เรียกผิดเรียกเป็นทหาร
ไม่เป็นไร
เออ
น่าจะดับเหมือนเดิมครับ
เอ็กซเรย์ดูขาแล้วก็
เออวันนี้ดีร้านนี้ไม่มีลิขสิทธิ์เพลงแล้ว
วันจันทร์ก็รู้เรื่องว่าสาเหตุอะไร
เป็นโทรทัศน์แทน
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
เอา
นี่มีลิขสิทธิ์เพลง
แล้วก็เอาใบ ใบความเห็นแพทย์ไปแจ้งความ แล้วก็เอาเรื่องพ่อกับแม่มัน แล้วก็ดูครูด้วยว่าครูจะทำยังไง เป็นเรื่องงานนี้เป็นเรื่อง มันจะงงได้ไงพูดตรงๆจะงงได้ไง มันเราไม่ได้ว่าเราเนี่ย ไม่ได้ว่าเราเลย
อืม อืม หัวเหล็ก ตัวพลาสติกหัวเหล็ก
จะมายังไงกันเนี่ยมายังไงกัน
ร้านนี้ปกติถ่ายไม่ได้เพราะว่ามีลิขสิทธิ์เพลงอยู่ตลอดแต่วันนี้เนี่ยเขาจะขายโทรทัศน์เขาเลยไม่เปิดเพลง ว้าวลุงใหญ่ก็เลยโชคดีนะมีโอกาสมา ชมทักทายสินค้า ของเขานะครับ นี่เจอเจ้าของก็เป็นอันว่าใช้ได้ อืม อ้าว นี่มันผู้พัน
เห็นไหม เห็นไหม
เออ
มองคุยกันคุยกับกล้องมันจำใครไม่ได้
ออกกำลัง จำไม่ได้เลย เออ ทำ ทำ YouTube เออ ทำ YouTube เคยดูมั้งเปล่า YouTube เคยดูมั้งเปล่า ดูไหม
ดูแต่ว่าไม่ค่อยได้ดู
อืม ลองกลับไปดูใหม่ดู
ค่อยได้เปิดดู
ลองไปเปิดดูใน YouTube นะ ไม่แน่ออนทัวร์ ไม่แน่
ไม่แน่
เออ พิมพ์ไม่แน่ ทีหลังพิมพ์ไม่เป็นไรตัวเดียวมาเลย ทีแรกพอพิมพ์ไม่แน่เนี่ยนะ
ไม่
ไม่แน่ ไม่แน่จำแค่นี้พอ แถวที่สี่ขึ้นมาเลยไม่แน่ออนทัวร์ แล้วก็กดปึ๊กแถวที่สี่ เจอหน้าผมเลยเสนอหน้าเลย อืม ไม่แน่ จำว่าไม่แน่ ไอคนเนี้ย ไอคนเนี้ยไม่แน่ ไม่แน่ เนี่ยไม่แน่ จำง่ายผู้พัน ขอบคุณมากครับ มีเพื่อนในค่ายธนรัตน์เยอะมาก โอเคครับ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยด้วยท้ายครับ สวัสดี <laughs> โอ้มีแต่คนรู้จักปรานบุรีนี่ โทรมาอยู่ได้